สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Let Me Tell You Tarot อี พี ที่สี่นะคะ Pick a Card ในหัวข้อความรักของคุณในตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง เลือกทั้งหมด สี่ ใบนะคะ คิดไว้ในใจแล้วก็ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ อี พี ใหม่ของ Let Me Tell You Tarot นะคะ กับหัวข้อที่ว่าความรักของเราในตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งค่ะ ได้ไพ่ใบนี้ หนึ่งดาบนะคะ หนึ่งดาบเป็นยังไงดูบรรยากาศของหนึ่งดาบในไพ่ใบอื่นอาจจะดูประสบความสำเร็จเนาะ แต่ในไพ่เนี้ย ออสทาโร่ทารอตเขาบอกว่าความรู้สึกมันยังคลุมเครืออยู่ค่ะ ความรักมันยังดูแบบว่าอึมครึมสถานะไม่แน่นอน สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่ด้วย สถานะมันยังไม่แน่นอน เราคุยกับเขา แต่เรายังไม่รู้เลยอะว่าเราเป็นอะไรกัน คุยกันไปก็ยิ่งดูเหมือนว่ามันก็ยิ่งอึมครึม เราต้องกลับมาถามตัวเองว่าความสัมพันธ์ของเรากับเขาคืออะไรกันแน่ จุดของเราที่อยู่ในตำแหน่งในชีวิตเขาอะคืออะไร เป็นเพื่อนหรือเป็นแฟน ยังตอบหาคำตอบไม่ได้นะคะ มันก็กลายเป็นสถานะที่อึมครึมสำหรับคนที่ยังไม่มีแฟน ถามว่าตอนนี้มีโอกาสมีแฟนไหม ตอนนี้ความรักก็ดูเงียบๆเหงาๆ ยืนหนึ่งยืนเดี่ยวก็คือดาบใบเดียวอยู่เนี่ย แต่สำหรับคนที่มีแฟนแล้วความรักของเราในตอนนี้มันมีปัญหา มันยังคุยกันไม่เข้าใจ ยังอาจจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร การพูดคุยหรือการเอาชนะที่เราไม่มีใครยอมใครนะคะ อย่าให้ปัญหาแค่ปัญหาเล็กน้อยอย่างเดียวมาทำให้ความรักมันมีปัญหาได้เนอะ มันทำให้เลิกลากันได้นะ เกิดจากน้ำผึ้งหยดเดียวเนี่ย ขอให้คุยกันให้เข้าใจนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ความรักของคุณยังอึมครึม ยังมองหาเป้าหมายหรือมองหาความสำเร็จไม่เจอนะคะ ขอเอาใจช่วยนะ ใจเย็นๆค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงกองที่สองกันนะคะ สำหรับความรักในช่วงนี้ของเราเป็นยังไง กองที่สองใครเลือกใบนี้ขอให้โชคดีค่ะ เพราะว่ามันคือไพ่ Lover เพราะฉะนั้นไม่ต้องบอกเนอะ Lover แปลว่าอะไร แปลว่าตอนนี้ความรักของคุณทั้งโลกมันเป็นสีชมพู มันรู้สึก happy ending ทำอะไรก็ดูดีจังเลย คนที่มีคู่แล้วอะความรักมันยิ่งกระชับแน่นเข้ามาอีก รักกันแบบว่าไม่มีอะไรกั้นกลางระหว่างเราสองคนนะคะ สำหรับคนโสดล่ะ คนโสดก็มีโอกาสที่ได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ สำหรับคนที่แอบชอบก็มีโอกาสเช่นกัน เพราะฉะนั้นเดินเข้าไปบอกรักเขาเลย แน่นอนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนาะ คนโสดที่ยังไม่มีใครก็ต้องเข้าสังคมให้มากขึ้น ไปพบปะผู้คนทำงานที่จะต้องเจอคนเยอะๆ คุณก็จะมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจอย่างที่พี่บอกนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยสำหรับคนที่เลือกกองที่สอง Lover ค่ะ ต่อไปใบที่สาม ใครที่เลือกกองที่สามยกมือขึ้น กองที่สามนะ ความรักช่วงนี้เป็นยังไง คนเขาที่เลือกกองใบที่สามเนี่ย ไพ่บ่งบอกว่าอยู่ในช่วงที่คุณนะคะ ถ้าเป็นคนที่ยังไม่มีใครแอบรักอยู่ ความรักมันก็กำลังเพาะ บ่มเมล็ดพันธุ์ความรักให้มันเติบโตขึ้นมาอยู่นะคะ คุณก็คอยดูแลคอยทนุถนอมมัน แต่สำหรับคนมีคู่แล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณก็คอยดูแลคนรักให้แบบว่า เขามีความสุขกายสบายใจ ดูแลให้เขาได้รับความอบอุ่น ได้รับสิ่งดีๆจากเรา เขาจะได้รู้สึกดีๆนะคะ แต่สำหรับคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ อยู่ในช่วงที่คุณกำลังมองหาอยู่หรือเปล่า มองหาใครบางคนที่แบบกำลังจะถูกใจหรือว่ายังไม่มีใครอะเป็นไปได้ช่วงนี้นะคะ แต่ไพ่บ่งบอกว่าคนที่เลือกกองที่สามเนี่ย คุณน่ะจะต้องเป็นคนที่เข้าไปดูแลคนอื่น โดยเฉพาะคนที่โสดนะ ถ้าเจอคนที่ดูใจหรือคนแอบรักเนี่ย เข้าไปดูแลเขา ให้เขามีความสุข ดูแลเหมือนคุณนะคะ เห็นไหม ผู้หญิงคนนี้มีรังนกอยู่บนหัว เพราะฉะนั้นดูแลให้เขามีความสุข ให้เขาได้รับความรู้สึกอบอุ่นจากคุณ และอย่างนั้นแหละความรักมันจะเกิดขึ้น ยินดีด้วยนะคะ คนที่เกิด และคนที่เลือกใบที่สามไม่ใช่เกิด สำหรับใบที่สี่ล่ะ คนที่เลือกใบที่สี่ อืม ความรักในช่วงนี้อาจจะเจออุปสรรคหน่อยนะคะ สำหรับคนมีคู่ อาจจะมีปัญหาทะเลาะไม่เข้าใจกัน เป็นเกณฑ์ที่หนึ่ง สำหรับเกณฑ์ที่สองก็คือ อาจจะเจอเรื่อง อ่า มือที่สามเข้ามาได้นะ ความรักอาจจะดูไม่ราบรื่น แต่สำหรับคนโสดตอนนี้ก็ยังคงไม่มีใครนะคะ ยังไม่มีใครถูกใจ คนที่ยังแอบชอบคนอื่นอยู่ แอบมองใครอยู่ ก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ลงเอยกันนะคะ ยังเป็นช่วงที่ยังต้องครองตัวเป็นโสดหนาวๆอยู่บนคานไปก่อนนะ โอเค เรามาดูครบกันแล้วสำหรับ คนที่เลือกทั้งสี่ใบในความรักครั้งนี้ อันในความรักตอนนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวค่อยดู อี พี ใหม่กันต่อไป ติฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ